สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับพบกับช่องพ่อใหญ่กิkonpataiban นะครับ ตอนนี้มันกำลังได้ มันสำปะหลังนะครับกำลังได้หนึ่งเดือน อันนี้ก็จะฉีดพ่น นะครับ ฮอร์โมนเพื่อ กระตุ้น นะครับให้มันเราโตเร็ว นะครับ แตกยอดแทงราก ได้ดี นะครับ ก็เลยอ่าตอนนี้ผมได้ สี่หกศูนย์ศูนย์ เออขออภัย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับจะมาพ่น บางท่านจะบอกว่า อา อายุที่จะต้องใส่ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ทำไมต้องใส่ นะครับผมต้องใส่ ก่อนนะครับเพื่อเขาจะได้ เพื่อจะให้เขาได้บำรุงนะครับ ทั้งรากแล้วก็ หัวนะครับจะเร่งให้เป็นหัว นะครับเพราะว่า มันสำปะหลังถ้าเราเร่งให้ได้แทงหัวตั้งแต่หนึ่งถึงสามเดือนเนี่ย นะครับจะหัวดีนะครับผมก็เลย ผมก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับก็ให้ใส่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ากรัมต่อน้ำยี่สิบลิตร ผมจะใช้แค่ยี่สิบกรัมนะครับแต่ผมก็จะมีส่วนผสม นี่ครับไอตัวนี้นะครับผมจะใส่หนึ่งช้อน ตัวนี้สองช้อนนะครับยี่สิบ ยี่สิบกรัม นะครับแล้วก็ตัวนี้อีก หนึ่งฝา นะครับ หนึ่งฝา แล้วผมก็จะใส่ น้ำหมักน้ำหมักปลา นะครับผสมกัน สามอย่างสี่อย่างอย่างละนิดไม่ไม่ไม่ให้ถึงเกณฑ์นะครับเพราะว่ามันเรายังอ่อนอยู่ นะครับมันยังอ่อนอยู่ เราก็ ใส่ไม่เยอะนะครับพอใส่เยอะมันอาจจะนอกได้นะครับแทนที่มันจะงามกลับกลายเป็นนอกใบเหลืองตาย ในที่สุดนะครับ อันนี้ ก็ใส่แบบเบาๆนะครับเพื่อต้นเขาจะได้แข็งแรงนะครับบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบ นะครับเมื่อใบเขาใหญ่ นะครับเขาก็จะสังเคราะห์แสงนะครับสามารถนำอาหารไปใช้ประโยชน์ ในลำต้นของเขานะครับเดี๋ยว ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวไปพ่นกันเลยนะครับ ตามสูตรของผมนะครับ ครับเริ่มฉีดพ่นเลยครับ ฉีดกระสีช่วงเช้าอากาศชื่นๆนะครับพี่น้อง นะครับ ครับผมฉีดเทือละสี่แถวครับ เพราะว่าการฉีด นะครับกองฉีดก็ยาวพอสมควรอยู่ได้สี่แถวพอดีครับ นะครับ เวลาฉีดเราบ่ต้องเอาลงไกล อ่า ใบเพิ่นนะครับ เอาไกลๆนะครับหัวฉีดเราก็เฮ็ดให้เป็นฝอย นะครับเฮ็ดให้เป็นฝอย ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จ ภารกิจ เสร็จน้ำในเป้ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ ปุ๋ยผมใส่ศูนย์อ่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับเอ่ออันนี้ บวกกับ อ่า สูตรเสมอ นะครับบวกกับสูตรเสมอใส่เข้าไป นะครับใส่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้วันที่เจ็ดก็จะครบหนึ่งเดือนพอดีครับ วันที่เจ็ดก็จะครบหนึ่งเดือน นับจากวันปลูกนะครับ เราก็มาเสริมอาหารเพิ่นทั้งใบน้ำ นะครับเพื่อจะให้ใบเพิ่น ได้สังเคราะห์แสงได้ดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้สร้างรากสร้างหัว นะครับ อ่าแล้วก็ ลำต้นนะครับจะได้โตแข็งแรงเต็มที่ ครับบางใบก็มีใบด่างนำนะครับกับบ่หลายนะครับ ต้นใบด่างนี่ก็ต้องถอนถิ่มด้วยครับพี่น้องนะครับโรคใบด่าง จะเพิ่นสิติดต่อโมไว้ตัวนะครับโดยเฉพาะ มาพออากาศแรง นะครับมาพออากาศแรง เพิ่นจะติดต่อไว้ นะครับบางที่ ยาก็เอาบ่อยู่นะครับ หลายครั้งนะครับที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ โรคใบด่าง นะครับ แม้แต่ท่อนพันธุ์ที่เอาว่างไว้นะครับก็ยังเกิด โรคใบด่าง นะครับปีนี้ผมป้องกันโดยการฉีด ฮอร์โมน น้ำหมักปลานะครับในท่อนพันธุ์ไว้ บ่เกิดครับปีนี้พี่น้องบ่เกิดขนาด ว่าอากาศค่อนข้างแรงร้อน จนเผาไหม้นะครับบางเจ้า ท่อนพันธุ์เพิ่นตายนะครับตายหลาย ส่วนของผมบ่ตายเลยครับ นะครับบ่ตายเลย นะครับพี่น้องลองเบิ่งนะครับเด้อ นะครับหาประสบการณ์มาแชร์กันผู้ใดมีความคิดดีๆมีประสบการณ์ดีๆ นะครับก็นำมาเว้าสู่กันฟังนะครับแบ่งปันความรู้กัน ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามชม ช่องพ่อใหญ่กีkonpataiban นะครับขอบคุณขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับคำแนะนำขอบคุณสำหรับคำติชม นะครับ ทำบดีติชมมานะครับก็ผมก็น้อมรับ นะครับผมก็น้อมรับคำติชมของพี่ของน้อง ขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องทางสปป.ลาวนำนะครับเด้อที่ติดตามช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanขอบคุณทางพี่น้องทางกัมพูชา นะครับแม้แต่ประเทศอินเดียนะครับ อ่าแล้วก็ไต้หวันนะครับเพิ่นก็เบิ่งช่องพ่อใหญ่กีอยู่นะครับคอมเมนต์มาเรื่อยๆ นะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีความสุขความเจริญครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม